ลีโอ ยุติแชมป์ไมค์หมดหนี้ 200 สมัย สร้างประวัติศาสตร์เงินรางวัลสะสมสูงสุด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อเสียงดีที่กลายเป็นขวัญใจแม่ยกสำหรับลีโออาทิตย์หรือลีโอไมค์หมดหนี้ที่มีความสามารถด้านการร้องเพลง จนทำให้ครองแชมป์มาอย่างยาวนานกว่าหลายร้อยสมัย พิชิตเงินรางวัลสะสมหลายล้านบาท แถมเจ้าตัวยังใจบุญมอบเงินรางวัลช่วยเหลือให้กับผู้ท้าชิงในรายการมาแล้วหลายคน ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน ในรายการไมค์หมดหนี้อาทิตย์ลีโอได้ประกาศยุติการแข่งขันหลังคว้าแชมป์ไปทั้งหมด 200 สมัย สร้างประวัติศาสตร์คว้าเงินรางวัลสะสมสูงสุดแบบที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน คือจำนวนเงิน 5,555,555 บาท ต้องบอกเลยว่าเลขสวยรวยโชคจริงๆ ทางนี้ลีโอได้เปิดใจว่า ผมไปหาประสบการณ์ประกวดร้องเพลงเกือบจะ 100 เวที ไม่เคยจะได้ประสบความสำเร็จ แต่พอมารายการนี้ทำให้ผมประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมดหนี้ทำให้ครอบครัวผมสบายใจขึ้น ประสบความสำเร็จในการร้องเพลง ก็ดีใจมากๆ แต่ว่าก็ต้องมีการเลิกลาและจบ วันนี้ผมอยากขอยุติบทบาท การเป็นแชมป์ไว้ที่ 200 สมัย และขอยุติ คือผมได้ก้าวผ่านความตั้งใจของผมมา 200 สมัย มันเป็นแรงผลักดัน เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางที่ผมได้ตั้งเอาไว้ ตอนนี้ผมทำสำเร็จแล้ว แล้วที่ผมไม่อยากจะไปต่อ เพราะว่าผมไม่อยากจะเกินไอดอลของผม ก็คือพี่ไลอันหรือไลอันกาดบัณฑิต เดินทางต่อสู้มาถึง 200 สมัย ก็ไม่ได้อยากจะเทียบเท่าพี่ไลอัน แต่ว่าผมอยากเป็นเหมือนพี่ไลอัน ก็คือ 200 สมัย วันนี้ผมทำได้สำเร็จแล้ว เรียกได้ว่าน้ำตาท่วมจอกรรมการพิธีกร พร้อมกับผู้ชมทางบ้าน ต่างภูมิใจในตัวของลีโอไปตามๆกัน ซึ่งแม้ว่าเจ้าตัวจะยุติเส้นทางแชมป์ แต่ลีโอก็ได้เริ่มงานคอนเสิร์ต และที่ผ่านมาได้ใช้เงินรางวัลในการไถ่ที่นาของครอบครัว รวมถึงได้รับการสนับสนุนจากแม่ยกแฟนคลับเสมอ ล่าสุดทางด้านค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ก็ได้มีการเปิดตัวศิลปินคนใหม่ ก็คือลีโออาทิตย์ พร้อมกับเปิดตัวซิงเกิลแรกในชีวิต ก็คือเพลงขอลา ซึ่งแฟนคลับสามารถติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวต่อไปได้ ในบทบาทศิลปินคนใหม่ ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ